เปิดโด่งเข้าไปครับเป้าหมายอยู่ที่ดานิโล อัลเวสนะครับแต่ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วครับ ก็เป็น จังหวะฟาวล์ของกองหน้าสุพรรณเลยครับ บอลขึ้นมาที่อิสมานี รับบอลอีกครั้งหนึ่งครับทางขวาครับยาเซียอิสลามีมีโอกาสได้เปิดไหลทะลุช่องเข้าไปในเขตโทษว่ายิงลูกนี้เจอขวางอยู่ครับ โรมูโลเนี่ยแหมโอกาสครั้งแรกเลยครับ
เกมให้กับทางฝั่งเจ้าบ้านได้ลุ้นบ้าง โอ้โหออกมาไม่เจอบอลนะครับ เป็นถึกเตโต้แล้วก็กระโดดโขกนี่แต่ว่ากดไม่ลงครับสุพรรณจะมาล้างตาบุกมาชนะได้บ้างหรือเปล่าครับเกมนี้ วันนี้ก็ค่อนข้างจะพร้อมแต่ว่าลูกนี้หลุดขึ้นมาแล้ว
โรมูโลครับมีโอกาสได้เปิดเข้ามาต้องสกัดทิ้งไปก่อนครับโอ้โห
โอ้มีมารออยู่2คนนะครับ
เปิดเข้ามายังมีโอกาสได้มงอีกครั้งหนึ่งครับแต่บอลมันไม่เข้ากรอบ แหมมงสกัดไม่ดีครับเอเลฟและเจอยิงสวนเลยครับดานิโล อัลเวสลูกนี้ ทิ้งเข้ามาในเขตโทษ อิฟซันโอ้โหลูกนี้ช้าไปครับ ยังเอาบอลมาครองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อิฟซันเมโล เข้าขวาแล้วยิงเลยครับโอ้โห โอ้โหหลุดมาถึงรัชนาถเลยครับ นี่ครับวิ่งทำทางให้แล้วครับดานิโล อัลเวส ล็อกเข้าซ้ายครับยังไม่เปิดตัดสินใจยิงเองเลยครับแม่ยังไปติดกับทางอาเลฟอนุพงศ์ นี่ครับไม่คิดอะไรมากครับโยนเข้าไปลุ้นในแดนหน้ากัน ดานิโล อัลเวสยิงไกลเลยครับโอ้โห ใจคอแกนี่ ยังได้อีกครั้งครับ คาราบุเอ ให้ไปที่จักริด ไหลต่อมาที่ดานิโล คาราบูเอมีโอกาสได้ซัดด้วยเท้าซ้ายก็ยังไปตรงตัวของยศพล เปิดลูกนี้ครับแม่ได้หรือไม่ไม่ได้ครับโอ้โห
โอ้โหออกมาไม่เจอบอลนี่ครับทางยศพลเคียงดาวมาปัดลูกนี้ไม่ถึงครับบอลหลุดไปทะลัก เสาสองครับ นี่ครับแต่ว่าโอ้โหยังดีนะว่า น่าจะเรียกว่าไม่เข้าเท้านะครับไปโดนหน้าแข้งซะก่อน
พานุพงศ์ มีโอกาสอีกครั้งแล้วครับในช่วงท้ายครึ่งแรกครับเปิดเข้ามาก็ยังไปติดทางธนาเศรษฐ์
เปิดมาแล้วมันไม่เข้าของหน้าตัวเป้าครับแล้วก็ ทางแผงหลังสุพรรณก็เรียกว่าดักตัดได้สวยครับ
ดานิโลถึงบอลก่อนด้วยครับแม่แต่จับบอลยาวไปหน่อย ตามมาช่วยเก็บไว้ได้ครับกองหลังของขอนแก่นโอ้แต่ให้บอลไม่ดีครับไปติดจักริด เปิดเข้ามามีโอกาสได้จบครับรัชนาถแต่ผู้ตัดสินเป่าไว้แล้วครับ
นี่ฮะพุ่งก้มมาหม่งบอลนะครับทางอเลฟเฟียร่า
ผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปนะครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับขอนแก่นยูไนเต็ดกับสุพรรณบุรี มีธนาเศรษฐ์ขวางอยู่ครับ เปิดบอลขึ้นหน้ามาที่จักริดเล่นกับทางคาราบูเอ ให้บอลกันเร็วมากครับจังหวะนี้ เปิดเข้าไปไหนเขตโทษจักริดโอ้โหช้ากว่าทางปรเมแล้วมีโอกาสยิงเหมือนกันครับทางดานิโล
โอ้โหโต้ขึ้นมานี่ขึ้นมา 3-4 คนจังหวะนี้นี่กองหลังไปไหนหมดครับเนี่ยแก่น เกือบไปแล้วครับของขอนแก่น
เปิดโค้งเข้ามาก็แม่ชกไม่โดนครับแพทริกเดโตมีโอกาสซัดไกลเข้ามาเลยครับยังไม่ได้ บอลมาอยู่ที่อิฟสัน เปิดกลับเข้าไปในเขตโทษครับแม่ยังขวางได้ดีครับ กองหลังของสุพรรณ
อ้าว
<laughs> และไปทำฟาวล์ครับลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าด้วยครับ
โอ้โห เหมือนว่าเนี่ยมีกระแทก นิดนึงฮะ ทางปิยชนก
ไปออกแขนแล้วครับจังหวะขึ้นมงครับ คือที่เราดูจากภาพช้าเนี่ย เท้าทั้งสองข้างของชินกรนั้น อยู่ในกรอบเขตโทษ18หลานะครับ เพราะว่าอิฟซันเนี่ยก่อนหน้านี้ยิงจุดโทษพลาดมา2ครั้งแล้วนะครับ อิสลามียิงเข้าไปยิงลูกนี้โอ้โหได้ประตูครับ
โอ้ก็เกือบไปเหมือนกันครับอ่านทางถูกนะครับจังหวะนี้ทางเดโต้แต่ว่าบอลมันเรียดจริงๆครับ
นี่ครับย้อนมาดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งเกือบเซฟได้ครับแพทริกเดโต้ โอ้บอลมันลอดแขนไป เนี่ยครับ
คือถ้าบอลมัน เด้งพื้นอีกสักนิดนี่มีลุ้นเลยครับว่าเขาจะอาจจะปัดไว้ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า ก็ยิงตรงนี้มันค่อนข้างเรียดครับเนี่ยมันตกที่พื้น ก็เลยลอด เข้าไปครับก็แบบเหมือนจะโดนปลายมือนิดนึงด้วยครับ
จุดโทษของขอนแก่นลูกนี้ก็ถือว่าเป็นประตูแรกในรอบ3เกมเลยครับในลีกของพวกเขานะครับเพราะว่า2เกมก่อนหน้านี้นี่ยิงประตูไม่ได้นะครับ บอลหลุดมาถึงอิฟซันเมโลแล้วครับทางขวาปั่นเข้ามาลูกนี้โอ้โห เอาจนได้ครับแม่สุดสวยจริงๆครับลูกยิงของอิฟซันเมโล
ลูกนี้ก็ไม่ต้องอุทธรณ์ครับ หลายคนมองว่าเขาถนัดเท้าซ้ายแต่ลูกนี้ครับ ตัดสินใจ ได้บอลพลิกเข้าในหาเหลี่ยมขวาแล้วก็ยิง เข้าเสาแรกเบียดเข้าไปเลยนะครับโอ้ ต้องกลับไปถามแม่ครับว่าถนัดข้างไหน
คือกองหลังของสุพรรณนี่เข้าช้าไปหน่อยครับไปปล่อยให้อิฟซันล่อเป้าแบบนี้นี่ก็ ไม่รอดแล้วครับ พยายามอยู่นานตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับสำหรับอิฟซันเมโลสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จครับจากประตูนี้ของเขา เพียง12นาทีเท่านั้นครับใน ช่วงครึ่งหลังครับของขอนแก่นได้มา2ประตู ไหลออกไปทางด้านข้างโยกเข้าขวาและยิงครับพลเอกโอ้โหลูกนี้ ยังไปตรงตัวของยศพลครับและเจ็บไปด้วยครับ เปิดเกมรุกแบบเต็มสูบแล้วครับสุพรรณบุรี จักริด ยังให้ไม่ได้ครับโอ้พื้นที่มันแคบจริงๆลูกนี้ดีต่อให้กับจักริดเวชพิรมแม่ล็อกจังหวะแรกยังไม่ยิงนะครับ นี่ครับยังพิ้วอยู่ในเขตโทษแต่สุดท้ายก็ทำ บอลล้นออกหลังไปครับ เอาครับขึ้นมาแล้วครับทางขอนแก่นลูกนี้ยังจ่ายไม่ได้ครับทางอิสลามี ดักอยู่เลยครับผู้เล่นของสุพรรณ ยกขึ้นหน้าให้กับดานิโลอาเวสหลุดขึ้นหน้ามาแล้วมีโอกาสได้ซัดก็ยังไม่ได้ครับโอ้โหไปตรงตัวของยศพล
นี่แล้วลูกนี้วิ่งจ่ายหลุดออกไปแล้วก็วิ่งสอดขึ้นมาสวยครับถือว่ายิงเนี่ยแหมเน้น ว่าเอาเต็มข้อไปก่อนครับเลยตรง
เอาครับ ได้โยก ออกมาทางซ้ายกฤษพรหมเปิดเข้าไปก็ยังไปติด มีโอกาสโยนอีกครั้งหนึ่งก็ได้มงโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับเอเลฟวีเอร่ามงเต็มเต็มเลยครับ
ลูกนี้ พลเอกก็ เรียกว่าเป็นเด็กสงขลานะครับตาม คุณแม่ไปที่เดนมาร์กตั้งแต่6 ขวบนะครับ ก็ลองจับตาดูครับลูกครึ่งของไทยเรา เล่นที่ต่างแดน
ดานิโลอาเวสมีโอกาสพลิกในเขตโทษและยิงเข้ามาก็ยังไปติดบรรดา แนวรับของขอนแก่นยิงอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้ครับโอ้โหดูครับ
โอ้โห
ธนาเศรษฐ์นะครับ เปิดเข้าไปถึงหัวดานิโลด้วยครับแม่แต่มันหม่งเบาเลยครับกฤษพรหมครับ ย้อนคืนหลังไปเลยครับไปตั้งเกมกันใหม่ครับใช้ต่อขึ้นหน้ามา แทงทะลุช่องลูกนี้สวยด้วยครับมีโอกาสได้ยิงแล้วแม่ไม่ได้ประตูครับอู้หลุดกรอบออกไปหวุดหวิดครับ รัชนาจะเป็นคนเปิดเข้าไปลูกนี้ครับมีโอกาสได้ยิงด้วยครับแม่แต่น้ำหนักมันเบาไปครับณัฐพล
โอ้ณัฐพลขึ้นมาจังหวะนี้ได้จบด้วยการยิงได้ด้วยครับยิงเข้าไปแต่ว่าตรงตัวครับแล้วก็โดนโต้กลับขึ้นมาแต่ยาวอ้าวลูกนี้สกัดไม่ดีแล้วก็โอ้โห ทางแพทริกเวียโต้ออกมาช่วยเกมรับไปได้ครับตัดลูกนี้
กฤษดา ย้อนหลังคืนมา เล่นกับทางพัชรพลดิ้นหลุดไปได้ด้วยแล้วเปิดเข้ามาก็ยังติดมีโอกาสจับบอลในเขตโทษรัชดายิงก็ยังไปติดเซฟของยศพลโอ้โหลูกนี้สุดยอดจริงๆครับลูกเซฟของเขา
โอ้ช่วยทีมไม่ได้หนึ่งครั้งครับทางยศพลครับตรงนี้รัชนาถจังหวะแรกแหม่จริงๆแล้วก็น่ายิงสับลูกนี้เนี่ยครับแกไปก็ไปจับแต่งไปก่อนครับแล้วก็มาหาจังหวะยิงซ้ำก็เลยโดนอ่านทางออกครับ แต่ว่ายิงแหวกกลาง3กองหลังไว้นะครับ
เตะมุมครับธนาเศรษฐ์ เปิดเข้ามามีโอกาสได้มงปิยชนกโอ้โหแล้วบอลมันก็ล้นไปถึงเพื่อนด้วยครับมีโอกาสได้มงอีกครั้งหนึ่ง ยังเก็บบอลไว้ได้ครับอิสลามีมองหาเพื่อนอยู่ไหลช่องนี้แม่นด้วยอิฟซันเมโลยิงเข้ามาก็ยังไม่ได้ครับ จักริดครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะได้โชว์หรือไม่ครับจักริดพลพล ให้มาทางซ้ายกฤษพรหมครับเปิดเข้าไปตรงกลางมีโอกาสแล้วครับโยกออกซ้ายแล้วซัดลูกนี้แม่ ทำได้ไม่ดีครับจังหวะสุดท้าย
แต่คนโดนชนไม่ไหวครับแล้วก็ผู้ตัดสินบอก